สบายดีเมื่อนี้มาพบกับโดมิไซเดอร์แห่งงานอ่าลาวิเรียเอลเ้อมาเฮดเบีย er. เกี่ยวกับสวนองุ่นเ้องามๆเมืม่อน,นี้เป็นมื้อแรกที่พวกเขามาเฮดเบียเนอด้อยู่ประเทศอสิสราเอลเนาะแห่งงานลาวนักศึกษาเนาะมาชิมาเฮดเบีย ah er. เกี่ยวกับสวนองุ่นเนอะอ่ามางอางุ่นงามหน่วย สีแดงสีดำสีบัวสีอย่างก็มีเนาะงามๆเลยเนาะเป็นเป็นตะแซบเป็นตะแซบมาเ้อพยายามมาเห็นเวียงนะอ๋ออ่งวนหน่วยสีดำสีเขียวสีแดงงาม,งามสๆสบเซ่บึง่งหน่วยหมืนวานกินกร,กรอบสับแซ่บมันๆเลยเหมืนนวานงามๆบึง่งเต็มเลยเต็มเลยวามลายนะ่อยเบาเลยเนาะมาง่น มิแต่หน่วยคือแซ่บเป็นพวงเนาะพวงคืบแซ่บเลยเนาะมิแต่พวงคือแซ่บทั้งนั้นแซ่บหวานเจี๊ยบอยากกินก็กินได้เลยหัวหน้าทางพี่คนอิสราเอลพีมันคนใจดีเนาะอยากกินทำไมก็กินเอามาให้เพียวเก็บกับบางมุนเนาะมิแต่หน่วยคือแซ่บหวานหวานกบกบเดี๋ยวเท่านั้นลองกินให้เพิ่งเนาะความแซ่บแบบนี้เลยเนี่เบียค่ะเบียคแซ่บก็แซ่บอยู่แล้ว หวานหวานเบิ่งในหวานๆขาวๆใสๆข้างในมันแซ่แบๆ